ชี้ช่องชกสยามมวยมัน 4 คู่เด็ดศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี 127 ในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 ณ สนามมวยเวทีลุมพินีรวมชกตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งในวันนี้นะครับ ก้าวกลัดสอเทียนโพชกกับอายุบยาซินในพิกัด 138 ปอนด์คู่นี้ก้าวกลัดสอเทียนโพมวยขวาเปิดเกมคว้าคอล็อกและตีเหนียวแน่นไปแข็งแกร่ง คาดว่าจะชนะน็อก อายุบยาซินได้ไม่ยาก คมอาวุธ FA Group ชกกับอานานมันมาดอฟในพิกัด 135 ปอนด์ การชกมวยไทยรุ่นไฟเวทต่อคมอาวุธดีกว่า มวยเข่าบู๊ดุดัน เตะต่อยคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกแรงก้าวแรกก้าสวนปลายแข็งแกร่ง สิงห์โดมทองนกยินลาดกระบังชกกับสานิตลูกถ้ำเสือ ชกมวยไทยในพิกัด 129 ปอนด์สานิตลูกถ้ำเสือมวยขวาฝีมือคล่องครบเครื่องเข่าโยนแทงล็อกเหนียวแน่น เด้งตีหมัดศอกแรงรวดเร็วคาดว่าจะชนะได้ไม่ยาก สตีเฟนเออร์วินชกกับแลมบองสอเทรพัฒน์ในพิกัด 130 ปอนด์สตีเฟนเออร์วินมวยใหญ่หมัดแรงหนักสู้สุดใจต่อไปไม่มีแพ้ หากต้องการทีเด็ดสแกนเลยแล้วแอดมานะครับ